บริษัทขนส่งจำกัดหรือที่รู้จักกันทั่วไปในชื่อบขส เป็นองค์กรที่มีบทบาทสำคัญในระบบการคมนาคมของประเทศไทยมาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะในด้านนะคะองค์การขนส่งทางถนนระหว่างจังหวัดต่างๆทั่วประเทศบขส มีประวัติศาสตร์และความเป็นมาที่น่าสนใจ เริ่มตั้งแต่ยุคเริ่มต้นขององค์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางถนนในประเทศไทย โดยภาครัฐเห็นถึงความจำเป็นในการจัดตั้งบริษัทขนส่งที่มีมาตรฐาน ปลอดภัยและสามารถให้บริการแก่ประชาชนได้อย่างทั่วถึง บริษัทนี้จึงถือเป็นหน่วยงานที่มีบทบาททั้งด้านเศรษฐกิจและสังคม ในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมาบขส ได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องทั้งในด้านยานพาหนะเทคโนโลยีการให้บริการและการบริหารจัดการโดยเฉพาะการพัฒนาโดยสารประจำทางให้มีความสะดวกสบาย ปลอดภัยและทันสมัยมากยิ่งขึ้นซึ่งตอบสนองความต้องการของประชาชนที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้มีรายได้น้อย นักเรียนนักศึกษาหรือแม้กระทั่งนักท่องเที่ยวที่ต้องการเดินทางไปยังจังหวัดต่างๆของประเทศไทยด้วยราคาประหยัดและมั่นใจในความปลอดภัย บขส ได้ปรับปรุงคุณภาพของรถโดยสารหลายประเภท เช่นรถโดยสารปรับอากาศชั้นหนึ่งรถโดยสารชั้นสองและรถ VIP ที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน อีกทั้งยังมีการเพิ่มบริการเสริม เช่นการจองตั๋วออนไลน์การให้บริการข้อมูลผ่านแอปพลิเคชัน และระบบติดตามรถแบบเรียลไทม์ หนึ่งในจุดเด่นของบขส คือความสามารถในการครอบคลุมเส้นทางเดินรถทั่วประเทศ ตั้งแต่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางไปจนถึงภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดใหญ่หรือจังหวัดเล็กๆ บขส ก็มีบริการอย่างทั่วถึงซึ่งช่วยส่งเสริมการเดินทางของประชาชนในชนบทและพื้นที่ห่างไกลให้สามารถเข้าถึงโอกาสในการศึกษา การรักษาพยาบาลและการประกอบอาชีพในเมืองใหญ่นอกจากนี้บขส ยังมีบทบาทสำคัญในการเชื่อมต่อการเดินทางระหว่างประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน เช่นลาวกัมพูชาและมาเลเซียผ่านเส้นทางเดินรถระหว่างประเทศที่มีความสะดวก รวดเร็วและปลอดภัย ในด้านคุณภาพของยานพาหนะบขส ได้มีการปรับเปลี่ยนรถโดยสารรุ่นใหม่ที่ใช้มาตรฐานยูโรสี่และยูโรห้าซึ่งช่วยลดมลพิษทางอากาศและประหยัดพลังงาน รวมถึงมีการเริ่มนำรถโดยสารไฟฟ้ามาใช้ในบางเส้นทางนำร่อง เพื่อรองรับนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมของรัฐบาล ยานพาหนะรุ่นใหม่ของบขส มีการออกแบบที่ทันสมัยสะอาดตาบอดที่นั่งกว้างขวางมีที่วางเท้าและระบบปรับอากาศที่มีประสิทธิภาพ ตลอดจนห้องน้ำในตัวสำหรับเส้นทางระยะไกล ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยยกระดับประสบการณ์การเดินทางของผู้โดยสารให้ดียิ่งขึ้น ในแง่ของบุคลากรบขส ให้ความสำคัญกับการฝึกอบรมพนักงานขับรถและพนักงานบริการให้มีความชำนาญ สุภาพและพร้อมให้บริการด้วยรอยยิ้มการอบรมเรื่องความปลอดภัยการช่วยเหลือผู้โดยสารในกรณีฉุกเฉิน และการดูแลอุปกรณ์ภายในรถให้สะอาดเรียบร้อย ถือเป็นมาตรฐานที่บขส ยึดถือมาโดยตลอดพนักงานขับรถของบขส.ต้องผ่านการอบรมและทดสอบอย่างเข้มงวดเพื่อให้มั่นใจว่าเป็นผู้ขับขี่ที่ปลอดภัยและเชี่ยวชาญในเส้นทางต่างๆ อีกหนึ่งความสำเร็จของบขส.คือการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการเส้นทางเดินรถและการขายตั๋ว บริษัทได้พัฒนาระบบจองตั๋วออนไลน์ที่ใช้งานง่ายผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชันบนมือถือ ทำให้ผู้โดยสารสามารถวางแผนการเดินทางล่วงหน้าได้สะดวก นอกจากนี้ยังมีระบบติดตามรถแบบเรียลไทม์ที่ผู้โดยสารสามารถตรวจสอบตำแหน่งของรถได้ทันทีผ่านแอป ซึ่งช่วยลดความกังวลและสร้างความมั่นใจในการเดินทาง ในช่วงเวลาที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า บขส.ได้มีมาตรการที่เข้มงวดเพื่อดูแลความปลอดภัยของผู้โดยสารและพนักงาน เช่นการตรวจวัดอุณหภูมิการให้บริการเจลแอลกอฮอล์การทำความสะอาดรถทุกครั้งหลังให้บริการ และการเว้นระยะห่างในที่นั่งสิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจของ บขส.ในการดูแลสุขภาพของประชาชนในช่วงวิกฤต ในแง่ของความคุ้มค่าบขส.ถือเป็นตัวเลือกที่ประหยัดสำหรับผู้ที่ต้องการเดินทางระหว่างจังหวัด โดยเฉพาะในกลุ่มนักเรียนนักศึกษาหรือผู้มีรายได้น้อยที่ยังคงต้องเดินทางเป็นประจำราคาค่าโดยสารของบขส.อยู่ในระดับที่เข้าถึงได้มีส่วนลดพิเศษสำหรับผู้สูงอายุ นักเรียนและทหารเกณฑ์อีกทั้งยังมีโปรโมชั่นลดราคาช่วงเทศกาลหรือช่วงเวลาที่มีผู้โดยสารหนาแน่น เพื่อกระจายการเดินทางและลดความแออัดในระบบ ด้านการบริการที่สถานีขนส่งก็ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สถานีขนส่งในเครือบขส.มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันทั้งห้องน้ำห้องพักผู้โดยสารพื้นที่นั่งรอร้านค้าร้านอาหารและจุดบริการข้อมูล ตลอดจนมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำและช่วยเหลือผู้โดยสารอย่างเต็มที่ สถานีขนส่งที่สำคัญเช่นหมอชิตสองเอกมัยสายใต้ใหม่และสถานีจังหวัดใหญ่ๆต่างได้รับการปรับปรุงให้น่าใช้งานมากยิ่งขึ้น ในอนาคตบขส.มีแผนที่จะขยายเส้นทางเดินรถใหม่ๆเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะในพื้นที่ที่ยังขาดแคลนระบบขนส่งสาธารณะ เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่เหล่านั้นสามารถเข้าถึงโอกาสและบริการต่างๆได้เท่าเทียมกับคนเมืองนอกจากนี้ยังมีแผนจะเปลี่ยนแปลงระบบบริหารจัดการให้ทันสมัยยิ่งขึ้น โดยการนำเทคโนโลยี เอ ไอ และ Big Data มาใช้ในการวิเคราะห์เส้นทางวางแผนรอบรถและคาดการณ์ความต้องการของผู้โดยสารในแต่ละช่วงเวลา เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการ อีกหนึ่งแนวโน้มที่น่าจับตามองคือการนำระบบดิจิทัลเข้ามาเสริมประสบการณ์ของผู้โดยสารมากยิ่งขึ้น เช่นการชำระเงินแบบไร้เงินสดผ่าน คิว อาร์ Code หรือบัตรสวัสดิการรัฐการใช้ระบบตั๋วอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถเก็บข้อมูลการเดินทางของผู้โดยสาร และการให้บริการผ่านแพลตฟอร์มเดียวแบบ One Stop Service ที่จะช่วยให้ผู้โดยสารสามารถวางแผน เดินทางและรับบริการทั้งหมดได้ในที่เดียว บขส.ยังมีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนการท่องเที่ยวภายในประเทศ โดยการเปิดเส้นทางพิเศษไปยังแหล่งท่องเที่ยวสำคัญต่างๆ เช่นเชียงใหม่ ภูเก็ต หัวหิน นครราชสีมา และสุราษฎร์ธานี ผ่านบริการรถ VIP ที่ออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายของนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะ รวมถึงมีการจัดแพ็กเกจทัวร์ร่วมกับผู้ประกอบการท้องถิ่นเพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก แม้ว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาบขส.จะต้องเผชิญกับความท้าทายจากภาคเอกชนที่เข้ามาแข่งขันในตลาดขนส่งระหว่างจังหวัดอย่างเข้มข้น ทั้งในรูปแบบของรถตู้รถเช่าและสายการบินต้นทุนต่ำแต่บขส.ยังคงยืนหยัดด้วยความมั่นคงในคุณภาพและความน่าเชื่อถือที่สั่งสมมาอย่างยาวนาน ความตั้งใจในการให้บริการประชาชนอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมเป็นสิ่งที่ทำให้ บขส.แตกต่างจากผู้ให้บริการรายอื่น กล่าวโดยสรุปบริษัทขนส่งจำกัดหรือบขส.ยังคงเป็นเสาหลักของระบบขนส่งสาธารณะทางถนนในประเทศไทย ด้วยการพัฒนาอย่างต่อเนื่องทั้งในด้านคุณภาพของยานพาหนะ เทคโนโลยีการให้บริการบุคลากรและการบริหารจัดการเส้นทางที่ครอบคลุมทั่วประเทศบริการที่คุ้มค่าและเป็นมิตรต่อผู้โดยสาร และความมุ่งมั่นในการพัฒนาสู่อนาคตอย่างยั่งยืน ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นถึงบทบาทที่สำคัญของ บขส.ในการขับเคลื่อนประเทศและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนไทยในทุกภูมิภาค